รายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาตามตัวชี้วัดครั้งที่1น,นายสุภเลิกรัตนพลทีดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไปโรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูลการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพการบริหารงานวิชาการการบริหารงานวิชาการ การดำเนินง,งานกิจกรรมวิชาการมีการจัดทำแผนดำเนินง,งานตามแผนการพัฒนาคุณภาพและยุกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพเป็นรายบุคคลและพัฒนาครูนักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการและต้องมีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมเอื้อต่อการเรียนด้วย ในส่วนการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้โดยเครื่องมือที่มีมาตรฐานมีความหลากหลายและติดตามรายงานผลตามลำดับการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยได้มีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและนำความรู้สู่การปฏิบัติเช่นการจัดสื่อนวัตกรรมและจัดกิจกรรมเสริมการอ่านการเขียนเพื่อสร้างอุปนิสัยรักการอ่านขับเคลื่อน ตามนโยบายวิธีใหม่วิธีคุณภาพเด็กอุดรหนึ่งเป็นที่1และมีการสรุปผลติดตามพัฒนาอย่างต่อเนื่องผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ ในฐานะรองผู้อํานวยการโรงเรียนได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการในการร่วมวางแผนการปฏิบัติงานส่งเสริมสนับสนุนกํากับดูแลงานสีฝ่ายและงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและสอดคล้องตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้ง4ด้านโดยมุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานวิธีใหม่วิถีคุณภาพ มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษาส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมและบริหารจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพมีการวางแผนกระบวนการทำง,งานและคำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจนมีระบบนิเทศกำกับติดตามประเมินผลเสริมสร้างขวัญกำลังใจที่มีประสิทธิภาพมีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่ม สะท้อนสภาวะผู้นำและเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษาในฐานะรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้มีการวิเคราะห์วางแผนร่วมกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสังเคราะห์จนเกิดแนวคิดนวัตกรรม M O U Model M Modern การพัฒนาองค์กรให้ทันสมัยในทุกด้าน O Organizing การบริหารงานโดยใช้กระบวนการอย่างมีระบบ U Unity ความเป็นเอกภาพความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนำมาเป็นหลักในการขับเคลื่อนนโยบายวิธีใหม่วิธีคุณภาพเด็กอุดรหนึ่งเป็นที่1ของสานักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งทั้ง19นโยบายเพื่อให้ผู้ปฏิบัติการร่วมรับผิดชอบวางแผนปฏิบัติตรวจสอบและปรับปรุงพัฒนาการจัดการศึกษา ในทุกระดับในสถานศึกษาและสามารถสะท้อนข้อมูลสู่การพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืนการบริหารงบประมาณการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษามีการดำเนินกิจกรรมดังนี้โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานกูลได้ประชุมแต่งตั้งคณะดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบายของทางกระทรวงและชุมชนมีงบประมาณ4ี่ฝ่ายได้แก่ งานบริหารวิชาการงานบริหารบุคคลงานบริหารงบประมาณและบริหารงานทั่วไปมีระบบจัดซื้อจัดจ้างอย่างเป็นระบบสามารถนำไปใช้จ่ายเพื่อจัดการศึกษาในโรงเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนซึ่งมีการจัดทำรายงานทางการเงินโดยโปรแกรมระบบบัญชีถูกต้องตามระเบียบพ,พัสดุพุทธศักราช2560ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนร่วมมือจากหลายภาคส่วนเช่น โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ตรงแก่ผู้เรียนโครงการค่ายวิชาการเพื่อส่งเสริมทักษะให้ผู้เรียนมีศักยภาพสูงขึ้นได้รับการบริจาคอุปกรณ์การเรียนการกีฬาในโครงการให้หนองด้วยรับจากรายการรีวิวบันเทิงผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลเพนประชานกูลมีการบริหารจัดการ และการจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงาน SAR ของสถานศึกษาประจำปีการศึกษา2563และเผยแพร่ผลงานต่อผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินง,งานปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูลพุทธศักราช2564มีการกำกับติดตามและตรวจสอบความถูกต้องมีผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดก,การ ของผู้บริหารสถานศึกษาเช่นโรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูลเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนการศึกษาพิเศษเรียนร่วมและต้นแบบปฐมวัยประจำเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งโรงเรียนประชาสัมพันธ์เผยแพร่ ผลงานให้ผู้ปกครองชุมชนครูนักเรียนและส่วนราชการได้ทราบดังนี้มีการจัดทำวารสารจดหมายข่าวไวนิ้วกลุ่มลาส์สำหรับครูและผู้ปกครอง YouTube ของโรงเรียน Facebook เว็บเพจของโรงเรียนและทางเว็บไซต์ของโรงเรียนการบริหารงานบุคคลการส,ส่งเสริมวิน,นัยการรักษาวิน,นัยจรรยาบรรวิชาชีพและพัฒนาวิชาชีพ การบริหารงานด้านบุคคลจัดทำตามแผนงานโครงสร้างและกิจกรรมมากมายเช่นโครงการสร้างขฝัญกำลังใจบุคลากรเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานให้มีประสิทธิภาพโครงการศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาจัดทำไอดีแพลนเพื่อรวบรวมการทำงานรายบุคคลนอกจากนี้ยังพัฒนาตนเองด้วยการอบรมสัมมนาทางออนไลน์ และแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยการ PLC เพื่อหาปัญหาและแนวทางแก้ไขร่วมกันในเรื่องของวินัยจัญญาบัณวิชาชีพโรงเรียนอนุบาลเพนประชานกูลมีการทำ MOU ร่วมกันมีการอบรมสายงานผ่านคำสัง่งซึ่งมีเอกสารบันทึกเวลามาปฏิบัติหน้าที่เช่นเวนยามรักษาความปลอดภัยทางผู้บริหารงานได้มีการมอบเกียรติบัตรรางวัล และจัดกิจกรรมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจอยู่เสมอการบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชนการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไปดังนี้จัดทำแผนการบริหารงานทั่วไปโดยการประชุมครูและบุคลากรรวมถึงคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องและจัดทำแผนงานซึ่งเป็นโครงการนำเสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ของโรงเรียนเพื่อขอความเห็นชอบและอนุมัติการใช้โครงการส่วนงานอาคารสถานที่ทางโรงเรียนจัดทำโครงการหลากหลายที่กล่าวไปแล้วข้างต้นเพื่อพัฒนาอาคารปรับปรุงภูงมิทัศน์และติดตามดูแลสนับสนุนและสร้างขวัญกำลังใจในทุกโครงการ<ๆ>การดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนเช่น การประชุมผู้ปกคอรองประชาสัมพันธ์ข่าวสารผ่าน Facebook โรงเรียนติดต่อแอปพลิเคชัน l ล ne กับผู้ปกคอรองและนักเรียนมีกิจกรรมสวดมนต์ตักบาตรทำบุญฟังธรรม,มเทศนาและเวียนเทียนในวันสำคัญด้วยนอกจากนั้นยังมีกิจกรรมด้านอาชีพที่จัดร่วมกับชุมชนมีการศึกษาดูงานเรียนรู้อาชีพเช่นการปลูกพืชเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนมนำครงการในพระราชดำริ ขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินสำฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาที่รับชมและรับฟังการปฏิบัติงานในครั้งนี้